ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราหลุดเข้าไปในนิยายเรื่องโปรด แต่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกนะ
ไม่ใช่ตัวหลัก
ใช่ค่ะ ดันต้องไปสวมบทเป็นตัวร้าย ที่ไม่ใช่ตัวร้ายเท่ๆด้วยนะ แต่เป็นตัวประกอบที่น่ารำคาญสุดๆ ที่เราเองก็เกลียดเข้าไส้เลย
อืม แค่คิดก็ปวดหัวแล้วครับ
นี่คือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงกับหลิงเมี่ยวเมี่ยว ตัวละครหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จากซีรีส์จีนเรื่องดารารักนิรันดร์ซึ่งวันนี้เราได้ข้อมูลมาจากคลิปสรุปของช่องชีวิตติดซีรีส์ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ถ้าโชคชะตากำหนดบทบาทแย่ๆมาให้ เราจะฉีกบททิ้งแล้วเขียนมันขึ้นมาใหม่ได้จริงหรอ
ครับ พล็อตแบบทะลุมิติ หรือที่เรียกว่า transmigration เนี่ย ผมว่ามันมีมิติที่น่าสนใจกว่าพล็อตเกิดใหม่ทั่วๆไปนะ
ยังไงคะ
เพราะว่าตัวเอกไม่ได้ลืมตัวตนเดิมไงครับ เธอยังเป็นหลิงเมียวเมียวที่เป็นแฟนนิยายตัวยง รู้เรื่องทั้งหมด แต่ดันติดอยู่ในร่างของคุณหนูหลิน ตัวละครที่เธอแบบโคตรจะไม่ชอบ
อ๋อ
มันเลยเกิดความขัดแย้งในตัวทันทีเลย ระหว่างความรู้ที่เธอมีในฐานะผู้อ่าน กับความเป็นจริงที่เธอต้องเจอในฐานะตัวละครที่เธอเกลียด
แถมยังรู้ตอนจบของตัวเองด้วยว่าจะต้องตายแบบน่าอนาถสุดๆ
ใช่เลยครับ
แล้วเรื่องนี้มันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะการถลุงมิติครั้งนี้ มันมาพร้อมกับระบบที่เหมือนเกมเป๊ะๆเลย
อ่า มีภารกิจ มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ มีเงื่อนไขชัดเจนว่าต้องทำนั่นทำนี่ให้สำเร็จถึงจะได้กลับบ้าน ซึ่งมันก็มีฟังก์ชันที่แบบโหดมากอยู่อย่างหนึ่ง คือการเกิดใหม่หรือ respawn
ฟังดูเผินๆเหมือนจะดีนะ มีชีวิตสำรอง
ใช่ ตอนแรกก็คิดแบบนั้น
แต่ลองคิดดูสิครับ การต้องตายซ้ำๆในรูปแบบเดิมๆ มันไม่ใช่เกมแล้วนะ มันคือการทรมานจิตใจดีๆ นี่เอง แต่ในอีกแง่หนึ่ง กลไกนี้มันก็บีบให้ตัวเอกต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดให้ได้
อืม
มันคือการบังคับให้เธอเลิกเดินตามบทประพันธ์เดิมๆ แล้วเริ่มมองหาวิธีใหม่ๆ เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้จริง
เปิดมาด่านแรกก็โหดเลยค่ะ ระบบสั่งให้เธอต้องแต่งงานกับคุณชายหลิว
ๆ พระเอกในนิยาย
ใช่ พระเอกตามท้องเรื่องในนิยายที่เธออ่านมา แน่นอนว่าเมี่ยวเมี่ยวที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีก็พยายามหนีสุดชีวิตเลย
แล้วผลเป็นยังไงครับ
หนีปุ๊บ โดนฟ้าผ่าตายปั๊บ
โอ้
แล้วก็วาร์ปกลับมาเริ่มใหม่ที่จุดเดิมเลย คือจักรวาลส่งข้อความมาได้ชัดเจนมาก สุดท้ายก็ต้องยอมเข้าพิธีไปแบบจำใจ
แล้วในพิธีแต่งงานนี่แหละ คือการเปิดตัวพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้
คุณชายมู่เซิง
ใช่ครับ คุณชายมู่เสิง ซึ่งตามบทประพันธ์เดิมเนี่ย เขาคือสามีของตัวร้ายที่คุณหนูหลินสวมบทบาทอยู่
และที่สำคัญคือ
คือเขาเป็นคนที่ลงมือทรมานเธอจนตายในตอนจบด้วย
โอ้โห ตัวละครนี้ถูกปูมาเลยว่าเป็นคนเลือดเย็นลึกลับอ่านใจไม่ออกสำหรับเมี่ยวเมี่ยวแล้วเนี่ยนี่คือการเผชิญหน้ากับยมทูตในอนาคตของตัวเองชัด
ทุกการกระทำทุกคำพูดกับผู้ชายคนนี้ มันเหมือนการเดินบนเส้นด้ายเลยนะครับ
ๆ ตึงเปรี้ยเลยค่ะ
<laughs>
แล้วภารกิจต่อมาก็พิสูจน์ความโหดของมู่เซิงทันทีเลย เธอได้รับภารกิจให้ไปสลับยาของคุณหนูมู่นางเอกในนิยาย
ครับ ซึ่งเป็นพี่สาวบุญธรรมของมู่เซิง
ใช่ค่ะ ตามบทเดิมเนี่ยตัวร้ายต้องเอายาถ่ายไปให้ แต่เมียวเมียวพยายามจะทำดีไง เธอก็เลยเปลี่ยนเป็นยาบำรุงอย่างดีไปแทน
กะจะพลิกบทเลย
ใช่กล่าวว่างานนี้ต้องได้คะแนนความดีงามแน่ๆ
แต่ผลลัพธ์กลับเหมือนเดิมเป๊ะ
เป๊ะเลยค่ะ คุณหนูหมูก็ยังปวดท้องเหมือนเดิม แล้วเธอก็ก็ถูกมู่เซิงฆ่าตายทันที
แล้วก็เกิดใหม่
แล้วก็โดนฆ่าอีก เป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆนับสิบรอบ
โหดมาก
จุดนี้เลยค่ะที่มันน่าสนใจมาก หลังจากตายเป็นสิบสิบรอบจนแทบจะถอดใจแล้ว ในที่สุดเธอก็เอะใจขึ้นมาได้ว่า มันไม่ใช่แค่ตัวยา แต่เป็นภาชนะที่ใช้ต้มยาต่างหาก
อ๋อ
ปรากฏว่าปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่หม้อดิน ที่มันอาบยาพิษไว้ ไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนยาดีแค่ไหน ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลยนะผมว่า
จริงค่ะ
การค้นพบเรื่องหม้อดินเนี่ย มันเป็นมากกว่าการแก้ปริศนา แต่มันคือการค้นพบสัจธรรมของโลกใบนี้ว่า บทประพันธ์ที่เคยอ่านมา มันมีช่องโหว่
มีบั๊ก
ใช่ มันมีบั๊กอยู่ โชคชะตาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยการกระทำใหญ่ ๆ อย่างการเปลี่ยนชนิดยา แต่มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่คนอื่นมองข้ามไป นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เธอเปลี่ยนจากนักแสดงมาเป็นนักสืบ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้สำเร็จจริง ๆ
ครับ
พอแก้ปมนี้ได้ปุ๊บ ระบบก็เฉลยภารกิจที่แท้จริงออกมาเลย
อ้าว
คือภารกิจที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นแค่บททดสอบหรือเนี่ย
แล้วภารกิจลับที่ว่าคืออะไรครับ
ต้องเอาชนะใจพระเอกให้ได้ ซึ่งพระเอกที่ว่าก็คือคุณชายมู่เซิง คนที่เพิ่งฆ่าเธอเป็นสิบสิบรอบเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ
แถมตอนนั้นค่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอมันคือ ติดลบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ติดลบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ นี่มันไม่ใช่ภารกิจแล้ว นี่มันเรื่องตลกร้ายชัดๆเลย จะทำได้ยังไง
มันคือการออกแบบเกมที่ฉลาดมากเลยนะ เพราะภารกิจนี้มันเปลี่ยนแนวของเรื่องไปเลย
ใช่ จากแนวเอาชีวิตรอด
จากแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญ กลายเป็นแนวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นมาทันที
ใช่เลยค่ะ
มันบังคับให้เมี่ยวต้องเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เธอหวาดกลัวที่สุด อย่างเลี่ยงไม่ได้ เธอจะหนีหรืออยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
เพราะเป้าหมายสูงสุดคือการเปลี่ยนความเกลียดชังระดับขั้วโลกให้กลายเป็นความรักให้ได้
ครับ
แล้วเธอก็เริ่มลงมือแก้ไขอนาคตจริง ๆ จัง ๆ เลยในฉากเทศกาลโคมไฟ
อือหือ
คือตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ย พ่อของเธอจะถูกเปิดโปงว่าทุจริตในงานนี้ แล้วก็จะถูกประหารทั้งตระกูลเลย
โอ้โห
เธอก็เลยพยายามทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนฉากหายนะให้กลายเป็นภาพที่สวยงามแทน จนทุกคนได้ปล่อยโคมร่วมกันอย่างมีความสุข
เธอไม่ได้แค่แก้บั๊กแล้วตอนนี้ แต่เธอกำลัง rewrite เนื้อเรื่องทั้งบทเลยนะ
ใช่เลย
และผลจากการ rewrite ครั้งนี้ มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อมู่เซิง ค่าความรู้สึกของเขาขยับจากติดลบ สองร้อย มาอยู่ที่ศูนย์เป็นครั้งแรก
อืม
มันน่าสนใจตรงที่ว่าสิ่งที่ลบล้างความเกลียดชังได้ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
การกระทำของเธอทำลายภาพจำตัวร้ายที่เขามีต่อเธอจนหมดสิ้น ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในหมวดศัตรูอีกต่อไป แต่กลายเป็น
ตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้
ใช่ ซึ่งนั่นน่าสนใจกว่าเยอะ และเรื่องก็พลิกไปอีกเมื่อความจริงเปิดเผยว่า พ่อเธอได้ไม่ได้ทุจริต แต่ตกเป็นแพ้ในแผนการใหญ่ของปีศาจคางคก กับไทเฟ
ผู้มีอำนาจในวังหลวง
ใช่ครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องมันหลุดออกจากนิยายต้นฉบับที่เธอเคยอ่านไปไกลแล้ว
แล้วสถานการณ์ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อความลับที่ใหญ่ที่สุดของมู่เซิงถูกเปิดเผยว่า จริง ๆ แล้วเขาเป็นครึ่งปีศาจ
ซึ่งในโลกนั้นถือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและต้องกำจัดทิ้ง
ใช่ค่ะ นี่ควรจะเป็นจุดที่เมียวเมียวต้องวิ่งหนีสุดชีวิตเลย เพราะเขาคือปีศาจจริง ๆ แต่เธอกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม
เธอทำอะไรครับ
เธอก้าวออกมาปกป้องเขา ช่วยชีวิตเขาไว้
โห นี่คือไคลแม็กซ์ทางอารมณ์ของความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยนะ
จริง ๆ ค่ะ
ในโลกที่เต็มไปด้วยอคติและการแบ่งแยก การที่เมี่ยวเมี่ยวยอมรับตัวตนด้านมืดของเขาโดยไม่มีเงื่อนไข มันคือการกระทำที่ทรงพลังมาก สำหรับมู่เซิงที่ต้องปิดบังตัวตนนี้มาทั้งชีวิต การถูกมองเห็นและยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นจริง ๆ โดยไม่ถูกตัดสินเนี่ย มันคือ
มันคือสิ่งที่ทำลายกำแพงในใจของเขาลงอย่างสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ และเป็นครั้งแรกที่ค่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนเป็นบวก การยอมรับซึ่งกันและกันนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่แท้จริง
แล้วธีมเรื่องอคติกับการยอมรับนี้ก็ถูกขยี้ให้ชัดขึ้นไปอีกตอนที่พวกเขาเดินทางไปผจญภัยในหุบเขาวงกต
ครับ
แล้วก็ได้พบกับเรื่องราวความรักอันน่าเศร้าของราชินีมนุษย์ กับราชาปีศาจวารี ซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าปีศาจก็ไม่ได้ชั่วร้ายเสมอไป
การผจญภัยในหุบเขาวงกตนี่เป็นการวางโครงเรื่องที่ฉลาดมากนะ มันไม่ใช่แค่ side quest ที่เอามาเติมเวลา
อืม
แต่เรื่องราวของราชาปีศาจวารี มันคือภาพสะท้อนคู่ขนานของความสัมพันธ์ระหว่างมู่เซิงกับเมียวเมียวเลย
อ๋อ เหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นอนาคต
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนการบอกอนาคตไกลๆว่าเส้นทางความรักของคนกับปีศาจมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ขณะเดียวกันมันก็ตอกย้ำแก่นของเรื่องที่ว่า ความดีความชั่วมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเผ่าพันธุ์ ซึ่งเป็นการท้าทายชื่อเรื่องของนิยายต้นฉบับอย่างจับปีศาจโดยตรงเลย
ในที่สุดทุกปมปริศนาที่วางไว้ ทั้งเรื่องแผนการร้ายในวัง เรื่องชาติกำเนิดของมู่เซิง ทุกอย่างก็เดินทางมาถึงบทสรุปที่เมืองหลวง
ครับ ถ้าจะให้สรุปปมใหญ่ ๆ ที่คลี่คลายในช่วงท้ายเนี่ย มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นทอดๆเลยนะ
ค่ะ
อย่างแรกคือเราได้รู้ว่าโศกนาฏกรรมทั้งหมดมีต้นตอมาจากไท่เฟยแต่เพียงผู้เดียว
อืม
อย่างที่สองคือ มู่เซิงไม่ใช่แค่ครึ่งปีศาจธรรมดา แต่เขาคือผู้พิทักษ์ใต้หล้าตามคำทำนาย และยังเป็นพี่ชายต่างมารดาของท่านโหนน้อยอีกด้วย
อือหือ
และปมที่น่าเจ็บปวดที่สุดก็คือ วีรบุรุษที่ทุกคนนับถืออย่างพ่อของคุณหนูมู่ แท้จริงแล้วความทะเยอทะยานของเขานี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุให้เทพแห่งความรัก ต้องกลายเป็นจอมปีศาจยวนหนี
คือเส้นแบ่งระหว่างฮีโร่กับวายร้ายมันเบลอไปหมดเลย
ใช่ครับ เบลอจนแทบจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดแล้ว
ซึ่งทั้งหมดก็นำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเคยเป็นมิตรหรือศัตรูกันมาก่อน
ครับ
และเมียวเมียวที่เคยเป็นแค่ตัวประกอบก็กลายเป็นคนสำคัญที่ต้องใช้พลังเทพจากระบบเพื่อกอบกู้วิกฤต
ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง
ใช่ค่ะ และในท้ายที่สุด มูเซิงก็สามารถดึงอาวุธวิเศษในตำนานออกมาได้ พิสูจน์ว่าเขาคือผู้ถูกเลือกตามคำทำนายจริง
สิ่งที่น่าสนใจในบทสรุปนี้คือธีมเรื่องการร่วมมือและการไถ่บาปนะ
ๆ อืม
ตัวละครแต่ละตัวต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดในอดีตของตัวเอง แล้วก้าวข้ามมันไปให้ได้ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายไม่ใช่การสู้ของพระเอกคนเดียว แต่เป็นการร่วมมือกันของทุกคนที่เรียนรู้และเติบโตขึ้น
แล้วตัวหลิงเมี่ยวเมี่ยวล่ะคะ
ส่วนตัวหลิงเมี่ยวเมี่ยวเอง การเดินทางของเธอก็สมบูรณ์แบบครับ เธอเริ่มต้นจากการเป็นผู้เล่นที่พยายามจะเอาชีวิตรอดในเกม แต่สุดท้ายเธอกลายเป็นศูนย์กลางที่หลอมรวมโลกที่แตกสลายให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้
พอมามองย้อนกลับไป การเดินทางของหลิงเมี่ยวเมี่ยวนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ
ครับ
คนเกลียดชัง กลายเป็นคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของทั้งโลกในนิยายได้ แถมยังได้พบรักแท้อีกต่างหาก แล้วฉากจบที่เธอได้กลับมาโลกปัจจุบันแล้วพบว่า ฝูโจนักเขียนนิยายคนโปรดของเธอ ก็คือมู่เซิงที่จำทุกอย่างได้เหมือนกัน
ใช่
มันเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบจริง
ใช่เลยครับ แก่นของเรื่องนี้มันคือเรื่องของเจตจำนงเสรี หรือ free will การปฏิเสธบทบาทที่โชคชะตากำหนดมาให้ และความกล้าที่จะเขียนเส้นทางของตัวเองขึ้นมาใหม่
ๆ อืม
มันแสดงให้เห็นว่าพลังของความเห็นอกเห็นใจ และการยอมรับในสิ่งที่แตกต่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องสวยหรูทางศีลธรรมนะ แต่ในเรื่องนี้มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง
ไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งความจริงหรือโลกในนิยายก็ตาม
ๆ ถูกต้องครับ
มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะคะ
ใช่ ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในเรื่องราวที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ หนังหรือเกม เราจะเลือกเดินตามบทบาทที่ถูกกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ตอนจบแบบ happy ending ที่เราคุ้นเคย
หรือจะกล้าพอที่จะลองเขียนบทสนทนาใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เพื่อช่วยตัวละครที่เรารัก
แม้ว่ามันจะเสี่ยงทำให้เรื่องราวทั้งหมดพังทลายลงมาก็ตาม
อะไรคือราคาที่ต้องจ่าย
ใช่ครับ อะไรคือราคาที่ต้องจ่ายจากการแก้ไขสคริปต์ที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเพียงแค่บรรทัดเดียว